ยารักษาใจ ลูกรัก ขึ้นชื่อว่าความทุกข์แล้วไม่มีใครปรารถนาแน่นอน แต่ทุกคนก็มีทุกข์ติดตัวกันทั้งนั้น มากบ้าง น้อยบ้าง ก็ต้องมี เพราะท่านว่าทุกข์มีสองอย่าง คือทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ ทุกข์กายแก้ได้ด้วยอาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แต่ถ้าทุกข์ใจนั้นท่านว่าต้องแก้ด้วยธรรมะ ธรรมะเป็นยาแก้ทุกข์ทางใจ เป็นยาหอมบำรุงหัวใจ เป็นที่พึ่งทางใจ คนเราเมื่อมีทุกข์ทางกาย ได้อาหารเป็นต้นมารักษาก็หาย แต่ทุกข์ทางใจต้องใช้ธรรมะมารักษา คนที่ไม่เห็นความจริงข้อนี้ เมื่อมีทุกข์ทางใจก็จะทุกข์หนัก ว้าเหวเศร้าส้อย ส่วนคนที่มีธรรมะและปฏิบัติธรรม จะมีภูมิต้านทานทุกข์ทางใจได้ดีกว่าคนปกติ แม้จะเผชิญกับทุกข์ก็บรรเทาทุกข์ได้เอง แล้วก็สามารถหาความสุขได้ แม้ในยามทุกข์เข็ญ ลูกจงฝึกฝนทำความเข้าใจในธรรมะให้ดีเถอะ จะเข้าใจเองว่าธรรมะนั้นดีอย่างไร